มีปัญหา มีปัญหาเพราะอะไร เพราะไม่ใช้ภาพช้า ปัญหารุนแรงแค่ไหน นี่คือเรื่องที่คนกำลังพูดถึงเยอะที่สุด เดี๋ยวให้ดูกันแบบละเอียดเลยครับ ดราม่าจากเกมท่าเรือชลบุรีจับไป เกมนัดนี้นะครับท่าเรือเจ้าบ้านอยู่ในชุดส้มเจอกับชลบุรีในชุดขาวนะครับช่วงท้ายครึ่งแรกท่าเรือนำอยู่ สองหนึ่ง แต่แล้วก่อนจบครึ่งแรกห้านาทีวุฒิชัยทาทองของท่าเรือนะครับบุกขึ้นมาทางขวาแล้วโดนทางด้านชลทิศจันทคามสกัดบอลกรรมการเป่าเป็นจุดโทษให้กับท่าเรือทันทีเล่นเอางงกันทั้งสนามเพราะถ้าเกิดดูจากภาพช้าเนี่ยนะครับชลทิศเข้าถึงบอลคือโดนบอลเต็มๆนะครับอาจจะมีจังหวะต่อเนื่องที่อาจจะโดนขาเล็กน้อยแต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ดูบอลคิดว่ายังไงก็ไม่น่าจะเป็นลูกที่จุดโทษนะครับเจเด็ดมีลาภโค้ชของชลบุรีถึงกับทนไม่ไหวครับลงไปโวยผู้ตัดสินในสนามคุณเจเด็ดบอกว่าผมเคยเป็นกรรมการมาก่อนถ้ามันไม่เหลืออดจริงๆผมไม่โวยหรอกผมยินดีโดนปรับเพราะมันทนไม่ไหวมันต้องเป็นเตะมุมไม่ใช่จุดโทษถ้าเกิดผมจะโดนปรับผู้ตัดสินก็ต้องโดนลงโทษด้วยส่วนลูกนั้นเนี่ยท่าเรือถ้าเกิดคุณมีสปิริตถ้าคุณเตะลูกนั้นออกผมจะก้มกราบที่พื้นเลยว่าคุณมีสปิริตมากๆด้านของชลทิศนะครับที่เป็นคนไปสกัดก็บอกว่าไม่เป็นจุดโทษแน่นอนเพราะถ้าเกิดมันฟาวอย่างนั้นเนี่ยทำไมเขาไม่โดนใบเหลืองล่ะถ้ามันฟาวจริงๆและสุดท้ายครับก็เป็นทางด้านของดาบิดโรเชล่ากองหลังสเปนนะครับของท่าเรือซัดเข้าไปโดยประเด็นมันก็คือโกครับโกของชลบุรีก็คือสินทวีชัยยืนนิ่งๆไม่ขยับเลยนะครับโดยสินทวีชัยได้บอกนะครับว่าตอนแรกผู้เล่นของท่าเรือก็คือจิรวัฒน์มัคคารมเบอร์สิบสองคนนี้แหละครับบอกว่าผมจะยิงและผมจะจงใจยิงออกเพราะลูกนี้มันไม่ใช่จุดโทษแต่สุดท้ายมีการเปลี่ยนคนยิงก็เปลี่ยนจากเบอร์สิบสองมาเป็นเบอร์ยี่สิบสองคนนี้แหละครับคุณผู้ชมครับให้โรเชล่ามาก่อนที่โรเชล่าจะยิงสินทวีชัยบอกว่าโรเชล่าเดินมาคุยกับเขานะครับแล้วก็บอกว่าจะเตะออกเป็นภาษาอังกฤษสินทวีชัยก็เลยบอกโอเคถ้า you บอก I ว่า you จะเตะออกผมก็จะนิ่งๆจะได้วัดใจกันไปเลยว่าใจใครนั้นใหญ่กว่ากันสุดท้ายแม้ว่าโรเชล่าจะยิงเข้าผมก็ไม่โกรธเพราะว่าหน้าที่ของนักเตะคือทำหน้าที่ในสนามให้เต็มที่ไม่ว่าจุดโทษลูกนี้จะเข้าหรือไม่เข้าคุณและท่าเรือก็ชนะอยู่แล้วเพราะว่าก่อนที่คุณจะยิงคุณนำอยู่ สองหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดยิงออกและชนะ สองหนึ่ง เนี่ยมันจะเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่และก็เต็มไปด้วยสปิริตของนักกีฬามากกว่าอีกหนึ่งประเด็นก็คือทำไมแฟนๆของท่าเรือหลังโกถึงไม่เฮนะครับแฟนๆบางส่วนก็บอกว่านี่เป็นการโชว์สปิริตว่าเขาไม่เห็นด้วยว่าลูกนี้ไม่ควรจะเป็นจุดโทษไม่ใช่ประตูที่ใสสะอาดก็เลยไม่รู้สึกดีใจหรือว่าภูมิใจส่วนกรรมการในเกมก็คือคุณสุเมธสายแววนะครับหลังจากโดนโจมตีอย่างหนักล่าสุดก็ได้ยื่นหนังสือนะครับขอยุติบทบาทการทำหน้าที่ผู้ตัดสินต่อสมาคมฟุตบอลเรียบร้อยแล้ว นี่แหละครับบอลมันต้องมีภาพช้าไม่งั้นคนชนะคนได้เปรียบก็บอกว่าเป็นเสน่ห์คนแพ้ก็มาโวยวายนะฮะ ต้องมีภาพช้า